สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จั่งใดค่ะเพื่อนๆ เห็นน้ำท่วมต้นพุทราของป้าบ่ค่ะเพื่อนๆ หลายต้นเลยค่ะเพื่อนๆ หลายต้นหลายแถวเลยค่ะ ป้าจะถ่ายให้เพื่อนๆ เบิ่ง น้ำท่วมต้นพุทราของป้าแล้ว สาเหตุเกิดจากป้าลืมปิดน้ำจ้า มื้อวานนี่ป้ามาใส่ปุ๋ย ป้าก็มารดน้ำพร้อมนะคะเพื่อนๆ ป้าก็กลับบ้านไป ป้านึกว่าป้าปิดน้ำแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ พอป้ากลับมาในสวน ก็เห็นสภาพน้ำเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆ น้ำเต็มสวนพุทราของป้าแล้วจ้า ค่ะ เป็นน้ำเลยค่ะ เต็มสวนพุทราของป้าแล้ว หลายต้นเลยเด้อค่ะเพื่อนๆ หลายต้นเลย แต่ก็ป้าบ่ได้คิดนำว่าพุทราป้าจะเป็นหยังดอกค่ะ แต่ว่าป้าคิดว่าหญ้ามันจะเกิดเร็วค่ะเพื่อนๆ เพราะหญ้านี่ถ้ามีความชุ่มแหน่เพิ่นก็เก่งนะคะคุณหญ้า ค่ะเพื่อนๆ น้ำท่วมเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำท่วมแล้ว เดี๋ยวป้าจะให้เพื่อนดูค่ะ ว่าน้ำเต็มไปเลยเบิดเลยค่ะ โอ้ย ความลืมนะคะเพื่อนๆ ความลืมของป้า หญ้ากะนูทางเกิดแล้วค่ะ บ้านนี้เพื่อนๆ แต่ต้นพุทราของเฮาก็บ่ได้เป็นหยังดอกค่ะ สำหรับถึงจะมีน้ำหลายก็คงจะบ่เป็นหยัง เพราะว่าเฮาก็ถิ่มไว้แค่มื้อเดียวก็จะแห้งแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ปัญหาก็คือหญ้าเนาะค่ะเพื่อนๆ มีหญ้ามีน้ำค่ะเพื่อนๆ บ่น้อยเด้อค่ะเพื่อนๆ ที่ป้าลืม โห ค่ะเพื่อนๆ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ความลืมนี่ หามาใส่เลย จ้าเพื่อนๆ อ่ะ ป้าถ่ายน้ำให้เพื่อนๆ เบิ่งก่อนนะคะ น้ำท่วมต้นพุทราแล้ว เดี๋ยวพ้อกันในคลิปหน้าเด้อค่ะเพื่อนๆ แต่ถึงน้ำจะหลายปานนี้ ต้นพุทราของเฮากะบ่ได้เป็นหยังนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆ บ่ต้องตกใจว่าเฮาหดน้ำหลายแล้วพุทราของเฮาจะแพ้นะคะ หมายถึงว่าจะเน่าจะเป็นหยังนี่บ่ต้องคิดนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันก็จะแห้งเร็วอยู่ค่ะ ในมื้อนี้ละนะคะเพื่อนๆ อีกบ่โดนก็จะแห้งแล้ว แต่กะมีแต่หญ้านะคะ มันจะเกิดมาอีก เราต้องมาถากหญ้าถางหญ้าอีกแล้ว น้ำหลายแบบนี้ ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ป้าก็มาบ่นให้เพื่อนๆ ฟังซื่อๆ ดอกค่ะ ขอบคุณค่ะ กดติดตามใหม่เด้อค่ะ ในคลิปหน้า พ้อกันค่ะ ขอบคุณค่ะ